ใครจะต้านไร้ไหวกับน้องโมเน่ ดวงจันทร์เต็มดวงของโลกออนไลน์ที่ทำให้ เป็ก สัณณ์ชัยเองตระกูล ต้องละลายไปเต็มๆหลังจากได้พบกับน้องโมเน่ ซุปเปอร์สตาร์น้อยนักขายวัยเพียงสองขวบที่กำลังโด่งดังอย่างมากทั่วโลกออนไลน์ด้วยการไลฟ์ขายของร่วมกับแม่เม พรีมายา ที่ไม่เพียงแต่ทำให้ทรัพย์สินเพิ่มขึ้นแต่ยังทำให้หัวใจของชาวโซเชียลมีเดียละลายไปด้วยความน่ารักและความน่าจดจำ และนี่คือจุดที่คนใช้เวลาพลาดกันไปบ้าง ในวันที่ผ่านมาน้องโมเน่ น้องโซร่วมกับแม่เม พรีมายา พ่อแซคได้มาแจมไลฟ์กับ เป็ก สัณณ์ชัย และธัญญ่า ธัญญาเรศเองตระกูล รวมถึง อ้นศรีพันธ์ชื่นชมบูรณ์ งานนี้ทำให้ทุกคนต้องตกหลุมรักกับความร่าเริงและความน่ารักของน้องโมเน่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็กที่มองน้องโมเน่ด้วยความเอ็นดูและรักมากๆจนไม่สามารถอดตัวได้ จุดที่ทำให้ทุกคนต้องแซวกันอย่างมากก็คือช่วงที่น้องโมเน่หันไปถามว่า ลุงเป็กตามใจหนูไหมทำให้เป็ก สัณณ์ชัยต้องละลายไปเต็มๆจนไม่สามารถอดตัวได้และต้องจูบน้องโมเน่ไปหนึ่งทีซึ่งเป็นโมเมนต์ที่ชาวเน็ตพากันแชร์กันอย่างมากและถูกเรียกว่าเป็นมาเฟียที่พ่ายแพ้เสน่ห์ไก่เถื่อน ฉายาน้องโมเน่วัยเพียงสองขวบ แต่ที่น่าสนใจคือความน่ารักและความน่าจดจำของน้องโมเน่ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่มาจากการพัฒนาทักษะและความสามารถของน้องโมเน่ในการสื่อสารและดึงดูดใจผู้ชมซึ่งเป็นบทเรียนสำคัญที่เราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมากว่าการพัฒนาทักษะและความสามารถในการสื่อสารสามารถทำให้เราประสบความสำเร็จและได้รับความสนใจจากผู้อื่นได้อย่างมาก จากเรื่องราวนี้คุณคิดอย่างไร คุณเคยเห็นความสำเร็จของเด็กน้อยที่ทำให้คุณประทับใจมากๆมาก่อนไหมหรือคุณคิดว่าความสำเร็จของเด็กน้อยเหล่านี้เป็นไปได้เพียงอย่างเดียวจากความน่ารักหรือไม่ มาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ